ครับท่านผู้ชมวันนี้ ผมก็จะมาเล่นเกม World Block อีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผม จะให้ไอ้พวกผู้คนเนี่ย มาลองสู้กับ เอล ออกแล้วก็คนแคระครับ นี่ซึ่งมันจะมีไบโอมนะ แล้วมันก็จะมีประตูแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแถวๆตรงนี้ ประมาณนั้น นะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะเป็นไบโอม ซึ่งที่จริงตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นหญ้า แต่ว่า ผมเอาเป็น candy นะ เพราะว่าใน map มันไม่มี candy เลยนะคุณผู้ชม เนี่ยก็ candy ไม่มีแต่คริสตัล เลมอน นี่แล้วก็ทรายธรรมดา ทรายที่ไม่ใช่ทรายนั้นแล้วก็ โอเคหมดละ นะคุณผู้ชมถ้าใครอยากเล่นเนี่ย ก็กดมาตรงนี้แล้วมันก็จะมีโลกให้เลือกแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปที่ อันเกือบเกือบใกล้อันเนี้ย นะคุณผู้ชม อันที่มันใกล้ๆกับอันที่มันสีฟ้าๆเนี่ย โอเค ผมจะเอามนุษย์ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ มนุษย์ เดี๋ยว stop กัน แล้วก็มนุษย์ โอเคคุณผู้ชม เอ๊ะนี่เอานี้มา เกาะของมนุษย์ต้อง แกร่งกล้าแล้วก็โหด อันนี้คือเกาะของมนุษย์นะคุณผู้ชม บอกเลยว่าถ้าใครมาอยู่เกาะเนี้ยโชคดีละ ของดีสักขนาดนี้ โอเค ส่วนเอลผมจะ ให้อยู่ ก่อนนี้ก็แล้วกันเอล โอเคคุณผู้ชม ส่วนก่อนนี้ผมจะให้ออกเดี๋ยวแค่ดีกว่า บายบายบายลาลาลาบาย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  ส่วนออกนี่ผมไม่ค่อย ชอบสักเท่าไหร่นะออก เอ๊ะเอาเกาะ เลมอนดีกว่า อยู่ใกล้ๆกับพลแคะ นี่ออก เรียบร้อย แล้วแต่ละเกาะเนี่ย ผมจะเพิ่มสิ่งอันตรายนะคุณผู้ชม ก็คือเกาะเกาะหนึ่งก็จะมีแต่ละเผ่านะ เอ้ย เกาะเกาะหนึ่งเนี่ยมันจะมีสัตว์ที่ดุร้าย เอ้ย อย่างเช่น งั้นผมนี่ ปึ๊บ ส่วนเกาะตรงนี้ผมให้เป็นเนี่ยกระทิง ซึ่งเราสามารถนำมันมาเลี้ยงได้ บางเกาะมันก็จะไม่มีนะคุณผู้ชม โอเค ผมแจกให้ทุกเกาะแล้ว ยำ โอเค เราก็จะเปิดให้มันเร็วๆไปเลยคุณผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยว ขอดูอะไรบางอย่างกัน โอเค แค่นี้ละ 3มีการตั้งหมู่บ้าน แป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเค โอเค ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ โอเค 3 2 1 เริ่ม โอ้ มาถึงออก ออกก็โหดและ โอ้ my god ออก โหดมากออก อันนี้คือหัวหน้าเราของออกเหรอ ใส่อันนี้ไปด้วยนี่ ใส่ไป โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย เฉลยชนะ น่าจะเป็น quest โอ้โห ทุกคนหมู่บ้านใหม่เพียบ เฮ้ย เฮ้ย มี เฮ้ย หมู่บ้านออกก็โหดอยู่นะ หมู่บ้าน ของออกอะคุณผู้ชม โอ้ หมู่บ้านออกโหดมาก มีการต่อสู้ด้วย โอ้โห เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหม คุณมาที่เกาะนี้แล้วก็ตายแบบหน้าอุบัติ จริงเลย โอ้โห โอ้โห มันลามตรงนี้ my god ไม่ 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 ฮึบ แล้วก็เป็นพื้นหญ้าแบบนี้ ขี่ปึ๊บ ปึ๊บ ชืบ อืด โอเค อันนี้คือ หมู่บ้านของคนแคะ โอ้ เหลือน้อยมาก เพิ่มให้สักหน่อย อันนี้หมู่บ้านใครอะ มนุษย์เหรอ ใช่ เอล หมู่บ้านใครอะ ผมจำไม่ได้ แต่ว่ามนุษย์ผมจำได้นะ มันจะเป็นเกาะใหญ่ๆนี่ไง มนุษย์ออก นี่ไงเอล เพราะฉะนั้นตรงนี้คนแคระแน่นอน ใช่ไหม หรือว่าตรงนี้ เอ้ย นี่ไง ตรงนี้มนุษย์ ตรงนี้มนุษย์ ทุกคนตรงนี้มนุษย์ โอ้ ทำไมมนุษย์เหลือน้อย นี่ เพิ่มให้ ทุกคนผมคิดว่าเกาะนี้น่าจะเป็นเกาะของออกแน่เลย ไม่ใช่สิ มันเป็นเกาะของใครอะ ใครอะ เอลเหรอ ระวังมนุษย์ ไม่ใช่ เอล ไม่ใช่ คนแคระ อ๋อ คนแคระ โอเค ประมาณนี้ ผมคิดว่า มีคนเกิดภัยพิบัตินะไหน ขอดูอายุโลกหน่อย โอ้10 ล้าน โอ้โห12 ล้านแล้ว ล้านกว่าปีคุณผู้ชม มา คนถึงเวลาแล้ว แต่ต้องปล่อย พลังไม้ตายของผม นั่นก็คือ ซอมบี้ ใช่ แต่ละเกาะจะมีซอมบี้ เดี๋ยวก่อนอื่น stop ก่อน ซอมบี้หน่อย ประมาณนี้คุณผู้ชม ซอมบี้ไหนขอดูโฉมหน้าของซอมบี้หน่อย ก่อนนี้จะมีซอมบี้เยอะหน่อยคุณผู้ชม นี่ซอมบี้เยอะๆ แล้วก็จะมีนี่สมอง ซึ่งซอมบี้ก็จะไปกินแล้วซอมบี้มันก็จะฉลาดขึ้นนะ ซึ่งมันจะมีสองที่ ซึ่งตรงนี้เป็นที่กำเนิดของซอมบี้นะคุณผู้ชมตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้มนุษย์อยู่ เดี๋ยวเพิ่มมนุษย์ให้ก่อน เฮ้ย ตรงนี้มนุษย์อยู่ด้วย เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นแร่นี้นะ แร่สายรุ้งเหรอ ฮะ แร่อะไร ไม่มีเหรอ ไม่มี แสดงว่าเป็นแร่ นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ช่างมัน โอ้ โอ้โห มาคุณผู้ชมเพิ่มมนุษย์ สมมติว่ามีมนุษย์กลุ่มหนึ่งจะเผชิญหน้ากับซอมบี้นะคุณผู้ชม มา โอเค
น้องเหนือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ตู้เสื้อผ้าเข้าได้เหรอ
โอเคครับคุณผู้ชม ผมมาแล้วนะ โอเคมา นี่ต้องวางมนุษย์เยอะ โอเคคุณผู้ชมมาต่อเลย ทุกคนครับ นี่ นี่ มันไม่ต้องเยอะโอเคมา3 2 1เริ่ม โอ้โห มนุษย์กับซอมบี้โอ้โหโอ้โหทุกคนสู้กันแบบป่าเถื่อนมากโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชม ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง ยังไงครับจังหวะนี้ ไม่ต้องกินอาหาร100 คนไป แค่นี้แหละ กฎของโลกโอ้โหเฮ้ยตรงนี้จะกลายเป็นซอมบี้เฮ้ยตรงนี้กำลังจะกลายเป็นซอมบี้ ตรงนี้กำลังจะกลายเป็นซอมบี้ เอ้ยทุกคนตรงนี้กำลังกลายเป็นซอมบี้ ต้องรีบมนุษย์ให้ เอ้ยผมต้องรีบวางมนุษย์ นี่ประมาณนี้เอาไปสู้กับซอมบี้ ซอมบี้เยอะมาก นี่ เอ้ยเรียบร้อย ยังไง มนุษย์สู้กันเอง อ๋อสงสัยมนุษย์บางคนใกล้จะเป็นซอมบี้อ๋อ อ๋อรู้ละ คือมีความบ้าคลั่งก็เลยโหดใช่ไหม มีความบ้าคลั่งใช่ไหม เอานี่ไปเลยเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป เอานี่ไป แล้วก็นี่ แล้วนายก็จะเป็นคนที่โหดที่สุด <laughs> ผมช่วยซอมบี้เฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้กำลังลดเฮ้ยกำลังลด เฮ้ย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 ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เฮ้ยมีการปะทะกัน เมื่อกี้มีการปะทะกัน มาถึงเวลาละที่มนุษย์ต้องสูญพันธุ์คุณผู้ชม ปึ๊บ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  อันนี้มนุษย์ต้องหนีให้ได้หรือว่าใครก็ได้นะคุณผู้ชม ต้องหนี แล้วก็จะมีมังกร แล้วก็ UFO แล้วก็ไอ้พวกนี้ แล้วก็มีพวกนี้ด้วยนี่ เอ้ยพวกนี้ด้วย นี่ครับ อันนี้คือจุดจบของมนุษย์นะคุณผู้ชมหรือว่าใครก็ นี่ แล้วก็ป้า ป้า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 ต้องรอดให้ได้ครับสักคนหนึ่งอะสักคนหนึ่งอะต้องรอด สักคนหนึ่งอะคุณผู้ชมที่ต้องรอดอะ แล้วก็นี่ โอ้โห โอ้ ไม่เหลือ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย